สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาดูคอนโดลุมพินีเพลส พระรามเก้า รัชดานะคะ ใกล้ MRT พระราม เก้า เพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น เป็นคอนโด high-rise นะคะ มีทั้งหมด สี่ ตึก คอนโดนี้เดินทางสะดวกมากเลยนะคะ ติดถนนสองด้านทั้งทางพระรามเก้าและถนนวัฒนธรรม ใกล้แยกพระรามเก้า ใกล้ MRT แล้วก็ใกล้ทางด่วนพิเศษศรีรัชด้วยค่ะ ห้องที่กำลังขายอยู่ตอนนี้อยู่ตึก C นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในตึก C กัน เมื่อเข้ามาภายในตึกจะเป็นโซนล็อบบี้นะคะ จะมีรปภ.เฝ้าอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีกล้องวงจรปิด เมื่อลูกบ้านจะเข้าไปที่พักอาศัยของตัวเองต้องใช้คีย์การ์ดแตะเข้าประตูกระจกตรงนี้ไปนะคะ ถึงจะเป็นโซนลิฟต์ด้านใน เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับโซนลิฟต์โดยสารนะคะ อาคารนี้จะมีลิฟต์โดยสารทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ก่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ ถ้าเลี้ยวออกมาทางขวาก็จะมีโซน mailbox นะคะ เป็นตู้จดหมายของลูกบ้านแต่ละห้อง และมีห้องที่มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้น้ำหยอดเหรียญอยู่ด้านซ้ายค่ะระบบลิฟต์ของที่นี่จะเป็นแบบล็อกชั้นนะคะ เราสามารถไปเฉพาะชั้น G ชั้น ห้า ที่เป็นส่วนกลางและชั้นที่เราพักอาศัยอยู่เท่านั้น ห้องนี้อยู่ชั้น ยี่สิบห้า นะคะ ห่างจากลิฟต์แค่ สาม ห้องเท่านั้นค่ะถึงแล้วนะคะ ห้องที่ขายอยู่นี้เลขที่ เก้าสิบเก้าทับห้าสองเจ็ด นะคะ เป็นห้อง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็แยกส่วน หนึ่ง ห้องครัวด้วย ขนาดห้อง สามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ พื้นเป็นพื้นลามิเนต ผนังปูเป็นวอลเปเปอร์นะคะ มีแอร์ให้ทั้งหมด สอง ตัวค่ะห้องนอนกับห้องรับแขกมีฉากกั้น และมีส่วนที่เป็นฉากกั้นระหว่างห้องครัวด้วยนะคะ ในห้องน้ำมีฉากกั้นเพื่อแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะคะ แล้วก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูโซนครัวกันบ้างนะคะ ก็จะมีกระจกกั้นเช่นเดียวกันนะคะ เวลาทำกับข้าวทำอาหารอะไรจะได้ไม่มีควันหรือกลิ่นออกมารบกวนบริเวณห้องรับแขกและห้องนอนค่ะ เคาน์เตอร์ครัวนี้โครงการเดินสายไว้สำหรับสามารถติดเครื่องดูดควันได้นะคะ และมีปลั๊กไว้ให้แล้วเรียบร้อย ส่วนถ้าใครมีเครื่องซักผ้าสามารถตั้งไว้ที่ระเบียงได้เลย โครงการก็วางท่อประปาท่อน้ำทิ้งน้ำดีให้เรียบร้อยแล้วพร้อมติดตั้งเลยค่ะ ภายในห้องนอนก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง built-in และตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ พร้อมติดผ้าม่านไว้ให้แล้วเรียบร้อย มาดูวิวด้านนอกกันบ้างนะคะ ห้องนี้อยู่ตึก C ทิศตะวันออกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะโดนแดดแค่ช่วงเช้าเท่านั้น และวิวด้านนอกก็จะเป็นแบบกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นวิวฝั่งถนนวัฒนธรรมนะคะ รถก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เป็นวิวกว้างๆ ไม่มีอะไรบังแบบนี้เลยค่ะ ลงมาดูโดยรอบโครงการกันบ้างนะคะ ด้านล่างก็จะมีร้านอาหาร ร้านเสริมสวย ร้านสะดวกซื้ออยู่ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นเหมือนห้องสมุดนะคะ เป็น co-working space ได้ด้วย แล้วก็นิติบุคคลก็จะอยู่บริเวณตู้กระจกด้านนี้ค่ะโครงการนี้นะคะ ลุมพินีเขาทำภายใต้คอนเซปต์ลุมพินีกรีนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบริเวณที่เป็นสวน เป็นพื้นที่สีเขียวค่อนข้างร่มรื่นมากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างกว้างนะคะ อารมณ์เหมือนอยู่ในสวนเลยค่ะ โครงการนี้สร้างเสร็จพร้อมอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ แต่ภายนอกโครงการยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ เพราะว่านิติบุคคลที่นี่ดูแลลูกบ้านค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงตกแต่งรีโนเวทโครงการอยู่เป็นประจำนะคะ ทำให้ไม่โทรม โครงการนี้ทำเลดีสภาพแวดล้อมสวยงามนะคะ เหมาะทั้งซื้ออยู่เองและลงทุน สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ